มีอยู่สามโจทย์หนึ่งเรื่องจริงเรื่องหลอกสามทำให้มันเห็น จนกระทั่งมันเกิดความเบื่อหน่ายในการปรุงแต่งของโลกใบนี้ทุกชนิดให้ได้ นะ บ่อยๆ บ่อยๆเนี่ยให้มันสัมผัสอารมณ์นี้ให้ได้ แต่ไม่ใช่ไปเบื่อหน่ายฆ่าตัวตายเนี่ยระวังกันดีๆนะ <laughs> ไม่ใช่ประเภทนั้นนะ ไอ้เบื่อหน่ายนี่ไม่ใช่ประเภทโอ้ยกูไม่เอาแล้วโลกนี้เป็นโลกคับแค้นโลกอ่ะแล้วไม่ใช่เบื่อหน่ายแบบนั้นถ้าเบื่อหน่ายแบบนั้นมันเบื่อหน่ายแบบตัณหาแล้วนะ มันเบื่อหน่ายแบบเบื่อหน่ายต่อพฤติกรรมของโลก นะมันเหมือนเราอ่ะ เราเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของคนบางคนอ่ะเราสังเกตเห็นไหม เออแต่เราก็ต้องอยู่กับคนคนนั้นอ่ะโอ้ยกูเบื่อหน่ายไอ้พฤติกรรมของคนคนนี้จังเลย นะ ยังไงยังไงก็แก้นิสัยมันไม่ได้ พูดง่ายๆแก้สันดานมันก็ไม่ได้ <laughs> มันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละแต่กูก็ต้องอยู่กับมันน่ะต้องอยู่กับมัน ไอ้การอยู่กับมันอยู่กับพฤติกรรมของคนคนนี้แล้วเราต้องอยู่กับมันเนี่ยเราจะอยู่ยังไง อยู่แบบ ไม่ได้ถือสา ไม่ได้เอาผิดเอาถูกกับมันพอรู้จักแล้วว่าพฤติกรรมของมันเป็นอย่างนี้แหละ ในในในพฤติกรรมในใจเราเหมือนกันพฤติกรรมของอารมณ์แต่ละอย่างอ่ะไม่ต่างจากพฤติกรรมของนิสัยคนแต่ละคนหรอก พฤติกรรมของอารมณ์แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะจะเป็นพฤติกรรมเดิมๆนั่นแหละ ถ้าเราเฝ้าดูจริงๆตัวรู้ของเรารู้จริงๆอย่างรู้ของเราเนี่ยกล้าเผชิญและกล้าศึกษามันจริงๆเนี่ย จะเห็นพฤติกรรมของมันทั้งหมดเลย ว่าเออมันก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่เราต้องใช้ชีวิตร่วมกัน นะแต่เราเน่ะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา นั่นก็เป็นเรื่องของเขาเป็นวิถีชีวิตของเขาเป็นอารมณ์ของเขาแต่เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วย แต่บางครั้งเราจะยุ่งเกี่ยวนะ แต่ยุ่งเกี่ยวในในลักษณะที่เราควบคุมได้ ควบคุมได้เราจัดการได้ เรารู้จักปริมาณได้ว่าจะควรจะ ใช้แค่ไหนเหมือนคนรู้จักเหมือนบุคคล ที่รู้จักวิธีการใช้ไฟเป็น รู้จักใช้ไฟเป็นการปรุงแต่งทั้งหมดของโลกใบนี้เปรียบเสมือนไฟ ถ้าใครใช้การปรุงแต่งของโลกใบนี้ไม่เป็นน่ะ มันจะเผาไหม้ตัวเอง เผาไหม้จิตเผาไหม้ใจเผาไหม้กายเผาไหม้วาจาและจากการเผาไหม้ตนเองแล้วไปเผาไหม้คนอื่น ก็มันไม่เข้าใจ มันจับไฟแบบไม่เข้าใจแทนที่จะเอาไฟนั้นน่ะมาใช้เป็นประโยชน์แต่เอาไฟนั้นน่ะมาเผา เผาตัวเองไม่พอไปเผาคนอื่นแล้วไฟชนิดนี้มันไม่มีเปลวไม่มีแสง แต่มีความร้อนแรงในตัว แสงไม่มีเปลวไม่มี เนี่ยไอของมัน มันมีไอของมันมีความร้อนแรงความร้อนแรงคือการบีบคั้น บีบคั้นทุกข์ทรมานเนี่ยมันมีอยู่ ในการปรุงแต่งทั้งหมดเลย ทุกๆชนิด ทำยังไงที่จะฝึกซ้อมเห็น การไร้สาระ ของ โลกใบนี้ให้ได้โดยผ่านกระบวนการการบ้านสองอันนั่นแหละ แต่เติมความเบื่อหน่ายในในสิ่งเหล่านั้นไปด้วย เรื่องจริงก็น่าเบื่อหน่ายเรื่องหลอกก็น่าเบื่อหน่ายเรื่องจริงก็ไร้สาระเรื่องหลอกก็ไร้สาระ เขาอยากสนใจเห็นมันไปเรื่อยๆอันเนี้ยอยากให้ให้เติมดูมันไป อ่าแต่อย่าไปเบื่อหน่ายแบบอยากฆ่าตัวตายไม่เอาอันนั้นไม่ใช่แล้วผิดประเด็น ผิดคำสอนแต่ว่าไม่ใช่สอนให้ฆ่าตัวตายนะใครไปฆ่าตัวตายก็ช่วยไม่ได้เด้อ นะต้องหัด และอีกอันหนึ่งนะ ที่อยาก อยากฝากไว้ว่าพวกเราอ่ะ ควรมีอารมณ์หนึ่งแค่อารมณ์พื้นฐาน อารมณ์เป็นฐานที่ก็จะรองรับเอาไว้เป็นตัว เขาเรียกเป็นตัว ภาษานั้นเขาเรียกเป็นตัวอะไรเป็นตัว support ยังไงไม่ให้ไม่ให้สิ่งต่างๆมากระแทกกับเราโดยตรง หรือเราไปกระแทกกับมันโดยตรงมันเหมือนกับถ้าเราสนใจตัวอาการเคลื่อนไหวเนี่ยจิตจะเคลื่อนไปสู่อารมณ์เนี่ยมันจะปะทะกับการตัวเคลื่อนไหวก่อนหรือแม้แต่อารมณ์มันเคลื่อนตัวมาปุ๊บมันก็จะปะทะกับอาการเคลื่อนไหวก่อนมันไม่เข้าไปเจอกัน โดยตรงอ่ะ ให้หัด เพราะเมื่อก่อนเนี่ยตัวเคลื่อนไหวทั้งหมดอ่ะจิตไม่เคยหัดรู้ จิตไม่เคยหัดรู้มัน ไม่เคยหัดรู้ตัวเคลื่อนไหวนะแต่หัดรู้แต่วัตถุที่มันเคลื่อนไหวด้วยที่มันพากันมาด้วยเนี่ยมันจะยากสักนิดหนึ่งที่อาตมาพูดเนี่ยคือ เวลาเราฝึกตัวเคลื่อนไหวอ่ะ หลายคนเวลาฝึกตัวเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ได้ฝึกอยู่รู้ตัวเคลื่อนไหวนะแต่รู้ สิ่งที่มันมาด้วยกันกับการเคลื่อนไหว เช่นแขนเช่นขาเช่น เช่นแขนเช่นขาเช่นตีนเช่นมือเช่นร่างกายที่มันเคลื่อนเนี่ยเราจะเห็นแต่ตัวร่างกาย แต่อาการเคลื่อนที่มันวูบหนึ่งขยับตัววูบหนึ่งอ่ะ มันสั้นๆเนี่ยเราลองสัมผัสมันบ่อยๆสิ ตรงเนี้ยถ้าเราไม่ จิตไม่รู้จักมันอ่ะ จิตจะเข้าไปเมื่อเข้าไปปุ๊บมันจะไปเจอสิ่งที่เจอสิ่งที่มันมาด้วยกันกับการเคลื่อนไหวอ่ะ เช่นเมื่อกี้ที่ใครถามว่าความคิดกับตัวเคลื่อนไหวอันเดียวกันไหม อาตมาก็บอกว่าไม่ใช่มันคนละอันกันภายในทั้งหมดนะ ภายในทั้งหมดที่มันปรุงแต่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันมาด้วยกันมันมีการเคลื่อน ของอารมณ์เหล่านั้น มีการเคลื่อนของสังขารสังขารจะปรุงแต่งอาการเหล่านี้มาเรื่อยๆ ธรรมชาติธรรมชาติเดิมแท้จะปรุงแต่งอาการเคลื่อนตัว เพราะนี่คือธรรมชาติเดิมแท้ ของมันทั้งหมดมันเป็นสังขารอันหนึ่ง ของโลกใบนี้ ที่จะต้องพยายามผันแปรเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆ จะดีบ้างไม่ดีบ้างจะเกิดการหมุนวนจะเกิดการไหลผ่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดการ ดับสลายเนี่ยมันต้องอาศัยกระบวนการเคลื่อนทั้งหมดเลย งั้นถ้าเราจับอารมณ์นี้ได้เนี่ย คอยจับเอาอารมณ์เนี่ยรู้เคลื่อนเป็นหลัก รู้เคลื่อนเป็นหลัก เนี่ย ให้ตัวรู้กับตัวเคลื่อนน่ะเขาเรียกว่า เป็นเพื่อนกัน รู้จักไหมไม่งั้นแล้วเราจะเอาตัวคิดกับตัวรู้น่ะเป็นเพื่อนกัน หลายคนน่ะถนัดในการเอาใช้การคิดกับการรู้เนี่ย เป็นเพื่อนกันอยู่เสมอเสมอ เลยไม่รู้จักว่าอันไหนรู้อันไหนคิด ปนกันมั่วไปเลยที่เราลองแยกดูซิว่าไอ้ตัวเคลื่อนเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ กับตัวรู้ ให้มันเจอกันบ่อยๆสัมผัสกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นกลิ่นที่เคลื่อนมากระทบจมูก เสียงที่เคลื่อนมากระทบหู ใช่ไหม แล้วก็รูปที่เคลื่อนมากระทบตา รสที่เคลื่อนมากระทบลิ้น บ่อยๆ อันเนี้ย หรือแม้แต่เย็นร้อนอ่อนแข็งที่เคลื่อนมากระทบกับร่างกาย การเคลื่อนจะเกิดการกระทบขึ้นมาเนี่ยให้รู้จักอารมณ์เนี้ยบ่อยๆอ๋อมันเคลื่อนตัวมาแบบนี้นะ แล้วก็กระทบกับเราแล้วเรารู้สึกอะไร บ่อยๆ ให้สนใจตัวเนี้ย มากขึ้นวิธีการสนใจก็มีสองลักษณะ นี่คือ คืออารมณ์พื้นฐานนะที่บอกไว้นะเพื่อสร้างกำลังในการรู้ของจิตต่อมีสองลักษณะคือตั้งใจ ตั้งใจเคลื่อนแล้วรู้ ว่ากันไปลักษณะหนึ่ง อีกอันหนึ่งคือเคลื่อนมันเกิดก่อนแล้วรู้ เนี่ยสองลักษณะเนี้ยให้ดูล้อกันไปเรื่อยๆ ระหว่างเออตั้งใจเคลื่อนนะบางครั้งเราจะหยิบแก้วน้ำเนี่ยเออตั้งใจก่อนเออเห็นการเคลื่อนก่อนแล้วไปหยิบแก้วน้ำเนี่ยก็พอเห็นการเคลื่อนไปหยิบแก้วน้ำเนี่ยมันจะเห็นทั้งกาย เห็นทั้ง เห็นทั้งแขน เห็นทั้งน้ำหนัก เห็นทั้งความเย็นของแก้วน้ำเห็นทั้งความแข็งความอ่อนเพราะมันจะมาด้วยกัน แม้แต่เราเคลื่อนเข้ามายกแก้วมาดื่มปุ๊บมันก็จะเห็นมาด้วยกันทั้งหมดเลยอันนี้ก็ตั้งใจ ตั้งใจเคลื่อนบางครั้งมันเผลอตัวไปมันเคลื่อนไปแล้ววูบหนึ่งอ่าอันเนี้ยเราก็รู้ไป อันเนี้ยจังหวะนี้แหละมันจะทำให้เราไปดูจิตเวลาจิตจะเข้าไปในอารมณ์ปุ๊บจิตจะเคลื่อนตัวก่อน ขยับไปวูบหนึ่งแล้วก็เข้าไปร่วมกับอารมณ์นั้น วูบหนึ่งอารมณ์นั้นนี่คือเป็น เป็นเรื่องที่ละเอียดขึ้นภายในนะ แต่หัดหัดเรียนรู้ภายนอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆพัฒนาตัวเองมันไปเรื่อยๆ เพราะวัตถุทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมีการเคลื่อนตัวอยู่แต่ใครทุกคนไม่เคยสนใจอารมณ์นี้ นะแต่สนใจแต่วัตถุ ที่มันมีการเคลื่อนอยู่เสมอๆแต่ในตัวมันน่ะ มันจะไปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีอารมณ์เนี้ยพาไปตลอด เหมือนเราเห็นไหมว่าโต๊ะมันนั่งอยู่เฉยๆเราจะเคลื่อนย้ายโต๊ะเนี่ยต้องมีตัวตัวเคลื่อนใช่ไหม ยกโต๊ะไปตรงนู้นยกโต๊ะไปตรงนี้พอวางเสร็จแล้วไอ้ตัวเคลื่อนก็จะหายไปเหลือแต่โต๊ะ ฉันใดก็เหมือนกันเวลาอารมณ์เกิดขึ้นจะประมาณนี้บ่อยๆเวลาฝึกอารมณ์พื้นฐานอันนี้เอาไว้ เขาว่ามันว่าทำไมให้ฝึกอันนี้เอาไว้เพราะมันจะช่วยให้ เวลาเราทำอะไรเนี่ยเราจะใช้ชีวิตเนี่ยเพราะชีวิตมันมีการเคลื่อนอยู่แล้วแต่เราไม่เคยเอามันมาเป็นกรรมฐาน เอามาเป็นตัวเอามันเป็นตัวฝึกอารมณ์ เราไม่ได้ต้องการอารมณ์นี้หรอก แต่เราต้องการฝึกรู้ เราไม่ต้องการเอารู้หรอกเราต้องการให้เกิดเบื่อหน่าย เท่านั้นแหละใช่ไหมเราก็ไม่ได้ต้องการรู้ต้องเกิดเกิดแต่ทำไมต้องรู้เนี่ยรู้เพื่อให้เกิดการเบื่อหน่ายเนี่ยเห็นไหมว่าขั้นตอนผลสุดท้ายเนี่ยรู้ก็ไม่เอา เอาแต่นิพพิทาคือความเบื่อหน่ายให้เกิดขึ้นให้ได้ ในในโลกใบนี้ก่อนที่เราจะจากโลกใบนี้เราต้องทิ้งมันก่อน ไม่งั้นแย่ ไม่ปลอดภัย เนี่ย เพราะบางครั้งจังหวะที่มันจะ ให้รู้มีกำลัง ในการที่จะดูความ ความปรุงแต่ง มันไม่เพียงพอเราเลยอาศัยตัวเนี้ยตัวจังหวะของการเคลื่อนที่มันสามารถที่จะ เราสามารถฝึกได้ตลอด ไม่ว่าเราจะทำการทำงานดื่มน้ำ กินข้าวซักผ้าหรือทำกิจกรรมทำ มันมีอันนี้อยู่แล้วแม้แต่จะไปขายของขายอะไรก็ตามปุ๊บเนี่ยมันมีอารมณ์นี้อยู่แล้วตลอดแต่คนน่ะไม่เคยตระหนักเฉยๆไม่เคยเอามาเป็นเครื่องมือ ในการว่าให้จิตหัดรู้อันนี้บ่อยๆนะบ่อยๆนะแต่คนน่ะเอาจิตของตนเองอ่ะไปผูกกับสิ่งที่มัน เป็นวัตถุเป็นสิ่งของเป็นการปรุงแต่ง จะเป็นส่วนใหญ่ มันเลยไม่ได้มีอารมณ์กรรมฐานเป็นตัวเป็นตัว support ตัวเองไว้ แล้วตัวเนี้ยเวลาสิ่งต่างๆมากระทบปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวกั้นไว้เออเจอไอ้นี่ก่อน เวลาจิตมันจะไปเข้าไปหาปุ๊บเออเจอไอ้นี่ก่อน แล้วยิ่งภายในเนี่ยถ้าจิตมันอยู่ตามปกติเนี่ยเราจะเห็นเลยเวลามีอารมณ์วูบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นอาการขยับตัว ไอ้การขยับตัวของจิต ที่จะเข้าไปเสพอารมณ์นี่แหละ มันจะทันขึ้น งั้นให้เสริมว่าอารมณ์พื้นฐานน่ะเป็นเรื่องสำคัญ นะที่จะสร้างกำลังในการดูเรื่องจริงเรื่องหลอก และการดูเรื่องจริงหลอกเพื่ออะไรเพื่อให้มันเบื่อหน่าย ไม่ใช่ดูแล้วสนุกสนานไปเรื่อยๆนะ เช่นเวลาปฏิบัติธรรมนะเอ๊ะแล้วมันสุขตรงไหนวะ มันสุขตรงวางความ ตรงวางการปรุงแต่งได้นี่แหละมันเริ่มสุขคำว่าสุขของมันคืออิสระ สุขของ สุขของการภาวนานะ สุขคืออิสระ ไม่ใช่สุขแบบมีอารมณ์สุข เพราะถ้ามีอารมณ์สุขเมื่อไหร่ปุ๊บมันยังเป็นอารมณ์ปรุงแต่งอยู่ แต่สุขของกรรมฐานสุขของตัว ภาวนาจริงๆคือเป็นอิสระ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไร มันจะจิตมันจะเบาจิตมันจะสบาย จิตมันจะง่ายๆไม่ได้ รู้สึกอะไรอาวรณ์อะไรกับโลกใบนี้ไม่ได้รู้สึก ภาษายี่รารู้จักว่ายี่รากับมันไหม เอาภาษาง่ายๆเอาภาษาง่ายๆก็กันภาษาที่ยากงี่เง่ากับมันกันแล้วกัน <laughs> ชัดๆไม่ได้รู้สึกอย่างงี่เง่าอะไรกับมันแล้วล่ะใครจะว่าเราบ้าเราบอเราแย่เราไม่ดีเราเป็นโรคประสาทอะไรก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องเรา เรื่องเราเราไม่ใช่เราแค่เห็น แค่เห็นว่า คนก็ตามต้องเข้าไปอยู่ในนั้นเป็นเรื่องคนบ้า ทั้งหมดเลยเรื่องของคนบ้าคนบอทั้งนั้นเลยคนที่เข้าไปอยู่ในโลกของสังขารโลกของการปรุงแต่งทั้งหมดนะ ฉะนั้นต้องเข้าใจหัวใจมันดีๆว่าเราทำเพื่ออะไรอารมณ์พื้นฐาน ทำไมถึงให้สนใจอารมณ์เคลื่อนไหวเนี่ยให้ลึกซึ้งกับมันบ่อยๆให้ได้ แล้วเวลาเราไปทำอะไรกิจกรรมจะกินข้าวจะอาบน้ำจะแปรงฟันจะทำงานจะ โอ้ยมันมันมีหมดนั่นแหละ เพียงแต่เราไม่เคย เอาตัวเนี้ยมาเป็นรูปแบบของตัวภาวนา มันเป็นรูปแบบหนึ่งนะรูปแบบของอารมณ์ที่เราสามารถฝึก ฝึกตัวรู้เราได้ เมื่อเราไม่เอารูปแบบตัวนี้เข้าไปเวลาเราเคลื่อนแต่ละทีปุ๊บก็หลง หลงไปกับภาวะการเคลื่อนพอการหลงไปกับมันปุ๊บก็หลงไปในอารมณ์ต่อ มันจะผลักดันไปสู่การเข้าไปใน ความพอใจความไม่พอใจความโกรธความเกลียดความรักความชังความยึดความอยากอะไรว่ากันไปเรื่อยๆ แม้แต่ความสุขนานาชนิดก็ตาม เห็นไหมเราเห็นไหมเวลาก็มีความสุขเราก็ต้องเอาเคลื่อนตัวแรงๆใช่ไหมเช่นไปเต้นกันอย่างเงี้ย ไปเต้นบ้างไปเที่ยวบ้างไปช้อปปิ้งบ้างเห็นไหมน่ะ ก็จะเลยลักษณะของการ ใช้มันอ่ะบ่อยๆแต่ใช้มันตามอารมณ์ ใช้มัน ไม่ได้ใช้มันเป็นเครื่องมือในการฝึก ให้รู้อารมณ์ แต่ตอนเนี้ยเราจะกลับ กลับมันเอามาเป็นเครื่องมือในการฝึกรู้ ว่าว่ามันเคลื่อนแต่ละทีปุ๊บมีอะไรมาด้วย พกพาอะไรมาบ้างเพื่อนมันเยอะนะ เพื่อนมันเยอะ ถ้าเรารู้ทันปุ๊บเออมึงมีเพื่อนดีก็ว่าไปเพื่อนไม่ดีกูก็ไม่เอาด้วย บ่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้นที่ให้ให้โอวาทไปก็ประมาณนี้เด้อ ประมาณนี้ให้ไปเสริมอารมณ์พื้นฐานที่มัน มันเป็นรูปแบบของการเคลื่อนเราจะเข้าใจนะรูปแบบของการเคลื่อนน่ะไม่ใช่รูปแบบสิบสี่จังหวะ ไม่ใช่รูปแบบเดินจงกรม รูปแบบของสิบสี่จังหวะและเดินจงกรมเป็นรูปแบบของวัตถุที่มีการเคลื่อนซ่อนอยู่ใช่ไหม เข้าใจนะ เป็นรูปแบบของวัตถุที่มันมีการเคลื่อนซ่อนอยู่ในรูปแบบนี้ด้วย แต่ใครมีเวลาเนี่ย เราก็ย้ำไปแต่คนไหนเนี่ยถ้าย้ำจิตให้สนใจรูปแบบการเคลื่อนได้แล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่า เราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราอยู่ในรูปแบบภาวนาได้ตลอด จะเป็นการเคลื่อนการขยับปากจะเป็นการเคลื่อนการกระพริบตาจะเป็นการเคลื่อนการหายใจ จะเป็นการเคลื่อนเอียงซ้ายเอียงขวาจะเป็นการเคลื่อนการก้มเงยจะเป็นการการเคลื่อนเอื้อมมือไปหยิบนั่นจับนี่เป็นไปหมดเลย นี่แหละ ให้ให้เข้าใจดีๆว่า ไอ้ไอ้ตัวเคลื่อนเนี่ยเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เป็นรูปแบบที่เป็น กึ่งกึ่งนามธรรม นะ แต่ว่าแต่ว่าอาศัยรูปแบบอาศัยรูปแบบภายนอกเป็นตัววัตถุประกอบให้เห็นอารมณ์เคลื่อน เฉยๆแต่ตัวเนี้ย แต่มามันสังเกตดูว่าถ้าเราไม่ลึกซึ้งกับมันจริงๆเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ทำให้ฐาน ฐานตัวที่จะสร้างสร้างตัวพลังตัวรู้หรือกำลัง support ตัวรู้ป้องกันตัวรู้อาศัยตัวรู้เกาะ เกาะไปก่อนเพื่อการเรียนรู้สู่การเบื่อหน่าย ให้เข้าใจดีๆนะไม่ใช่เรียนรู้เพื่ออะไรเสียการเรียนรู้สู่การเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายแล้วมันจะเห็นความเป็นอิสระของจิต นั่นแหละมันจะเข้าสู่วิสังขารบ่อยๆอันนี้เพราะพวกเราเป็นคนเก่าๆและก็จะมักพูดถึงเรื่องตรงนี้บ่อยๆคือเราต้องมีมีเป้าหมายชัดเจนนะว่าจะไปไหนจะไปยังไงและจะใช้วิธีใด ให้ฝึกฝนกันไป โมทนาสาธุนะ